มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ทีมงานใส่เบ็ดลอง เบ็ดเพียกลองหั่นพี่น้อง มาแล้ว พุ้น จาดจาดจาดเข้ามาเลย ไป มาเบิ่งปลาเบ็ดลองของพ่อบ่าวดาม บ่าวดามเข้ามาแล้ว เอาปลามาโซ่ละบ่าวดาม บ่าวแหว บ่าวสวยกำลังหลั่งเข้ามาพี่น้องพุ้น จั่วจั่วเลย บ่าวแหวตัวนี้พี่น้อง บ่าวแหว บ่าวแหว นี่บ่าวสวยบาด บ่าวสวย บ่าวสวย ที่พวกเซียนหาปลาตัวพี่น้อง ไสพ่อใหญ่เลียนได้ปลาหลายบ่หั่น คือเก็บเข้าถุงว่ำๆ อยู่หั่น ฮะ ถุงไว้บ่ เออ โอ้ พ่อใหญ่เลียนหมานขนาดได้ยกโซ่ขนาดเลย โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดเซียน สุดเซียนเข้ามาละ เพียกลอง เบ็ดลอง มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย เรือมันสิลงแก่งคือเก่าละ บ่าวแหวเอ้ย จะแม่นเข้าไปไกล เออ ฮะ ตีโค้งขนาดเลยเว้ย มองข่อยย้อนอยู่คือ บ่พอคืบเด้อ ติดปอม นี่มองข่อยเด้อ นี่เด้อ ติดปอม ติดปอม บ่ มองข่อย ข่อยกลางแรงว่านนี่ <coughs> บรรยากาศ เอาบรรยากาศให้พี่น้องชมกันพี่น้อง อยากลองเพิ่นพอได้ค่าน้ำมันอยู่แต่ละคนเนาะ คนละโล 2 โลพุ้นใด อยากลอง ฮะ ไปละบ่ <laughs> ถิ่มไว้บ่ทันได้ห้อย เอาไปกินแล้วบ่เว้ย ปลาถืกมองนี่ละ ปลาเบ็ดฝัน <laughs> บ่หมานปลาเบ็ดนี่ <laughs> ก็แม่นอีหลีนั่นละหั่น ของเพิ่นปลูกถั่วดินเนาะ ขนาดได้พ่อใหญ่แหล่
ไอ้ได้ปลาแข่ใหญ่ จังมาถามนี่ได้ผู้ใดแต่ก็ปลาแข่ใหญ่หวะ
บ่มีบ่
ບ່າວດຳໄດ້ຫ້າໂຕ ໂຕລະໂລ ປາກົດດຳ.
อืม
ໂຕລະໂລ 2 ໂລ ໂຕລະໂລ 2 โล
2 โล 2 โล ບ່າວດຳ. ເບິ່ງ ໄປເບິ່ງເພິ່ນນັບປາກ່ອນ. ແນ່ ເອົາເຂົ້າຖົງແລ້ວຟ້າວຂັນ. ໂອ້ ພຸ້ນ ບ່າວນ້ອງບ່າວດຳ ປາ <coughs> ໄປໃສ່ຮອດໃສເວີຍນີ້ເວີຍ ຄືໄດ້
ໂອ້ຍ 100 ໄລ່ມັນກໍບໍ່ຖືກ ຢາກຂອງດຶງເອົາເຄິ່ງດຽວເທົ່ານັ້ນມາອາລາດເລີຍ.
ໂຕ ມາແຕ່ 100 ໄລ່ພຸ້ນບໍ່ນີ້? ໂຕ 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 ປາ 100 ໄລ່ ມີແຕ່ປາເຄິງນ້ອຍກັບປາກົດດຳໂນ້ຍເນາະ. ປາ 100 ໄລ່.
ເວົ້າເນາະ ໄຜທັບຕັດເດີນີ້ວ່າຊັ້ນ. ສັ່ງຂະໜາດເລີຍນະ ໂຫດຂະໜາດວ່າ.
ໃຜລະ?
ຈັກມັນຜູ້ໃດ ເອົາມາທັບບໍ່ຄ່ອຍຕັດດຽວເດີວ່າຊັ້ນ ປາ.
ເອີ ເຈົ້າຖິ່ນເຂົາແຫຼະແຖວນັ້ນລະ ຕັດກໍຕັດ <coughs> ເອີນາ. ເອີ ມາ ມາ ໃຜໄດ້ປາແຂ້ ປາຄັງ ປາເຄິງໃຫຍ່ມາໂຊ ຍົກ ຍົກ ຜຽກລອງຜູ້ລະສີ່ຫ້າກະຕ່າເວີຍ. ຜຽກຈັກກະຕ່າລະຫັ້ນ ຫ້າກະຕ່າພຸ້ນ ບ່າວສວຍ. ເອີ ບ່າວແຫວກະຫ້າກະຕ່າ ກະຕ່າໜຶ່ງນີ້ຄືເສັ້ນໜຶ່ງ ຖິ້ມ. ໂອ້
ປາກໍຢູ່ໃນເຮືອ ຢູ່ໃນສຽງເປັນຫົວ ຢູ່ໄດ້ປາອີ່ຫຍັງຈັ່ງຫົວອາລົມດີຄັກ.
<laughs> ແປ້ນນັ້ນ ອັນກັນນ້ຳບັງໄວ້ເວີຍ <laughs> ປາກໍໄດ້ແນມບໍ່ເຫັນ ຖ້າມັນບໍ່ໂຕໃຫຍ່ 4-5 ໂລ ຫາງບໍ່ໂຜ່ເລີຍ.
ຫາງບໍ່ເຫັນໂຜ່ເຮືອພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ຈຳໄດ້
ຫ່ານໂຕດຽວ.
ໂທ້
ໃຫຍ່ເລີຍລູກ.
ໄດ້ຄັບ
3 ໂລເນາະ.
ໂອ້ຍ ກໍແລ້ວກັນເລີຍ ບ່າວແຫວກໍ <coughs> ໄດ້ຢູ່ດອກ ບ່າວແຫວ ເພິ່ນບໍ່ພາດດອກເພິ່ນ ຫ້າກະຕ່າຢູ່ຫັ້ນກໍໄດ້ ອັນທັງອັນແກລອນຢາຂ້າຫຍ້າຢູ່ໃສກໍນຳເອົາມາເບິດ ບ່າວແຫວນີ້.
ບໍ່ຢ້ານມັນເລີຍ.
ບໍ່ ແກລອນຢາຂ້າຫຍ້າບໍ່ຈັກຢູ່ໃນແພເຮືອ ບໍ່ຈັກ ອັນຕົ້ນຜຽກລອງແພເຮືອກໍສອງຂ້າງເປັນສິບໆແກ່ນເດ້.
ເຂົາຢ້ານເອົາແລ້ວເຂົາຖອດຝາຖິ້ມເລີຍ.
ເອີ
ເຂົາສີດຢາແລ້ວເຂົາເປີດຝາຖິ້ມເລີຍ.
ເອີ
ຂ້ອຍເອົາແກ່ນມາໃສ່ຜຽກລອງ
ຝາມັນເອົາວີໜີທາງໃໝ່.
ເອີ ຝາມີທາງໃໝ່ເລີຍ ເຮັດແນ່ນອນ.
ໃສແຫຼະປາ
ເຂົາຮູ້ຈັກວ່າພວກໃດຊິມາເອົາແກ່ນເຂົາ.
ຖົງເຂົາບອກ.
เขาย่านเพียกลองลักเอาแก่นเขา
ปากใหญ่เว้ย
บ่ใหญ่ดอกปลาปากเธอก็ได้
มาเลี้ยงกันในถุงนี่ ของไผสิหลายนี่สาม ของผู้บ่าวรอบห้างนี่ เลี้ยงขาหมูอยู่นี่
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนะเว้ย โอ้ มือมานเนาะเว้ย
มันหนักไหม
สายมาโซ่ดูให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำดู ปลาเพียกลองเพียกหยังนี่ อันนี้ของบ่าว
คือกันบ่
บ่าวดามนี่
กดหมอ
100 ไร่นี่มีแต่กดหมอเนาะเว้ยเนาะ
โอ้ ตัวนี้มีปลาแข่
แวะมีแต่ปลาแข่
สองสาม
แวะคือหมานแท้
กับปลากดหมอคือกันหลาย ปลากดหมอก็สามสี่โตพุ้น พี่น้องเอ้ย
ปลากดหมอก็มีบ่
มีแต่ปลากดหมอละสองโตพุ้น
แวะหมานก็ลงสวย
เทออกเทเฮยแล้วก็จับเข้าให้เธอใหม่
ขี้ดินของเพิ่น
โอ้ยโอ้ย เอาเบิ่ง เอาแบบนั้นเนาะ โอ้ ปลาแข่
สามสี่
เบ็ดลองพี่น้องเอ้ย
ปลาแข่เนี่ย
ปลากดหมอก็มีโต ได้อยู่ดอกโลปลาย 2 โล
โลปลายอยู่ดอกนี่
พอได้อยู่
เอาละบ่ แล้วละบ่
พอได้อยู่ได้กินอยู่
ลุงสวย 2 โลเดี๋ยวว่าลุงสวย เอาละ เอาละ
อันบ่าวสวยเอามาโซ่เด้อ บ่าวสวยหิ้วขึ้นตัวเดียว โซ่อยู่หมู่อยู่พุ้น ไปเบิ่งปลาพ่อคำเพชรบาดนี้พี่น้อง ถิ่มบาลาดไว้อยู่พี้สองโต ปลาพ่อคำเพชรนี่
มีปลาเข ปลากดดำคือกันครับ แต่ว่าเจ้านี่มีปลาเข มีปลาเขสองโตครับ
นี่ ของพ่อคำเพชรก็ได้ ยามมอง ใส่มองไว้ถืกปลาทูทะเลกับปลานางนี่ ปลาพ่อคำเพชรว่าทันได้ห้อยได้ล้างอยู่ นี่พี่น้อง พ่อคำเพชรนี่ได้สองโตนี่ นี่ ปลามอง โอ้ สิล้างแล้วสิห้อย ห้อยแล้วจั่งสิเอาไปล้างน้ำ จั่งสิเอาขึ้นเมือพี่น้อง พ่อคำเพชรนี่ นี่ จักหมานส่ำนี่ล่ะ พอได้ปิ้ง พอได้ปิ้งได้ป่นอยู่ ปลามองเนาะ พ่อคำเพชรก็ได้ โอ้ เรือลำนั้นคือเงี่ยงเตะเสะอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ฮะ บ่หมานมื้อนี้ ปลาเบ็ดพ่อคำเพชรก็บ่ได้พอโต มา มา มาเบิ่งมาลุ้นบ่าวสวยพี่น้อง เอาขึ้นมาโซ่ละ
สามคนสามต่าง
สามคนสามต่างเด้อ
ใส่บ่าวสวยได้ตัวหยังเว้ย บ่าวสวยได้ปลาหยังเว้ย
ปลาเข็บไก่ก็ได้ลูก
ฮะ
เปลาปากปลาอีเก้งก็กินเบ็ดบ่เว้ย
จักหลุดจักหยัง
บ่าวสวย แต่ปลาปากปลาอีเก้ง ปลาเปลี่ยนกินเบ็ดเนาะพวกนี้เนาะ
ปลาเปลี่ยนก็กินกัน
เจ้านี่ได้ปลาปาก
แต่ตัวบักใหญ่
ครับ ปลา
โอ้ กินเบ็ด มื้อนี้ได้พอได้เบิ่ง ได้ให้พี่น้องชมนำวิถีชีวิตการหาปูหาปลาแม่น้ำโขง ใส่เพียกลอง เป็นกะตากะตา พี่น้องเอ้ย
ของเจ้านี่ต่างกัน แต่ว่าเพียกลองคือกันเด้นี่พี่น้อง เพียกลองคือกันนะ ตัวต่างกัน
<laughs> เพียกลองคือกัน ได้พอค่าน้ำมันอยู่บ่ละเว้ย แต่ละมื้อแล่นฮอดฝุ่น 100 ไร่
ลิตรหนึ่งมาแล้ว
ลิตรหนึ่งแล้วอ่านไปกลับเจ้า
น้ำมันใสแล้วมันบ่อยากกิน
น้ำมันใสล่ะ
คันกินมันก็กินเป็นเนื้อปลาได้บัดนี้
จักสิเฮาหาในใส่หน่วยเนาะ บ่ได้เอาตุ่มมาใส่ลองเบิ่ง
ใส่มันแต่เข้าเนื้อปลาได้จังว่าเขาได้ฮะ เนื้อปลาเขียวไก่
เขานั่น เขาซื้อกุ้ง บ้านสะอึงทองหั่น เขาเจ้าเลี้ยงกุ้ง
พวก
เอากุ้งมาเสียบ
พวกบ่นี่มีแต่ปลาเขียวไก่บุกแยง โลละ 400
นี่ พวกลองขึ้นไปนี่ เอากุ้ง พ่อใหญ่หั่น อันนั้นผู้หนึ่งหั่นซื้อปลาเขียวไก่ โลละ 400 พู้น
โลละ 400
เออ
มันได้จักโตละเว้ย โล 400
หัวมันหัวกะซื้อ
บ่
มันหัวใส่นี่ได้ปลาเข็บปลาอันนั้นมีแต่ปลาเขียวไก่เด้
บ่ บ่มีที่ไปหาซื้อโลละ 400 พู้นเลย
เออ 400 ก็เอาตัวมันมาซื้อ
<coughs> ได้จักโตละเว้ย 400 ถึง 100 โตอยู่บ่
มันสิเว้า มันโตน้อย
บ่
น้อยกว่าปลาเฮาไหลมองยามนั้นอีก ปลาเขียวไก่ โตน้อยๆ
ส่ำปลาสร้อยน้อยหั่นบ่
ลูกมันบ่ ส่ำนี่บ่
มันเขาเลี้ยง ปลาเขาเลี้ยง
บาดหมู่ใส่กับเบ็ดเบอร์หยังล่ะบาดนี้
เขาก็ใส่เบ็ดเบอร์ 10 เบอร์อันนี้นี่แหละ เขาบ่ได้ใส่เบ็ดใหญ่เด้
เออ
เอาตัวละ 3 โล 4 โลนี่แหละ
โอ้ย ของเฮาจัก 3-4 โล เบ็ดเบอร์ 11 มีแต่ลากับลาหั่น มื้อนี้ก็ลาอีกแหละ เมื่อวานนี่หัก เฮาดูพอสิได้นำหมู่ดอกปลานี่
แล้วแหละ ยามเพียกลองยามมองก็แล้วละเมือบาดนี่พุ้น ยามก้นกันเมือลอยๆ มันเป็นปวกครับ ยามก้นกันหลายๆ เมือมันเป็นปวกบาดนี่
เออ
มาแต่ตี 4 อยู่พุ้น
พุ้นนะเว้ย
มายามเบ็ดแต่ตี 4 พุ้นเพิ่นว่า
อ้าว มันมานกัน เอามื้อใหม่ มื้อใหม่เนาะ มื้อใหม่ลุ้นอีกครับผม เอา คลิปนี้พ่อคำเพชรขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ เอาบรรยากาศพี่น้องเฮาหาปลาให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ